ขึ้น คุณเจเจก็เลยตบหน้าฝ่ายผู้ชายไปแล้วก็บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาหึงหวงฉันเพราะว่า
โอ้ โอ้ ย ไม่อยากป้อนไม่อยากทำเองแล้ว
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel <coughs> วันนี้ป้าแก้วมาขอเล่าข่าวนะคะเกี่ยวกับ สาวประเภทสองนะคะโดนแฟนหนุ่ม ฆ่านะคะ เสียชีวิตมาแล้วแล้วก็แฟนหนุ่มก็หลบหนีไป คือก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะมีคนไปพบร่าง ของสาวประเภทสองท่านนี้เรียกขอเรียกว่าคุณเจเจแล้วกันนะคะ ที่บ้านพักนะคะในในห้องเก็บของ คือชาวบ้านใกล้ๆกันน่ะเขาเขาได้กลิ่นนะคะกลิ่น เหม็นมาจาก บ้านของน้องเจเจซึ่งบ้านน้องของเจเจเนี่ยเขาจะอยู่คนเดียวนะคะ แม่อยู่บ้านข้างๆกัน ก็เลยเรียกมูลนิธินะคะมา มาค้นมามาตรวจดูพอเข้าไปในบ้านก็พบร่างของคุณเจเจนะคะเสียชีวิตโดยการโดนเอาผ้าห่มพันร่างนะคะ คุณเจเจเนี่ยมีแฟนชาวอังกฤษนะคะ คบหากันมาเจ็ดปี แต่ในช่วงที่เป็นโควิดเนาะแฟนก็ไม่ค่อยได้มาแล้วก็ช่วง ปีหลังนี่แฟนก็ไม่ได้มาแต่ว่าติดต่อกัน ประจำแล้วก็แฟนส่ง เงินให้มาสร้างบ้านหลังที่อยู่นะคะ แล้วก็ส่งเงินให้ใช้เดือนละแสนนะคะ ทีนี้น้องมีแฟนสองคนแฟนคนที่สองนี่เป็นชาว ชาวลิทัวเนียนะคะเพิ่งคบหากันมาได้หกเดือน แล้วก็ส่งเสียงให้น้องเดือนละสองหมื่นนะ ทีนี้ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าที่เห็นคุณเจเจกับแฟนครั้งสุดท้ายก็คือ <coughs> คุณเจเจพาพาแฟนคนนี้ ชาว ชาวลิทัวเนียเนี่ยนะคะไปต่อวีซ่าที่ ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เลยโทรเรียกเพื่อนออกมา ทานข้าวกันนะคะ ในระหว่างที่ทานข้าวกันคุณเจเจก็มองมองคนน่ะนะคะแล้วก็เกิดการหึงหวงขึ้น คุณเจเจก็เลยตบหน้าฝ่ายผู้ชายไปแล้วก็บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาหึงหวงฉันเพราะว่า คุณส่งเงินให้ฉันใช้เดือนละแค่สองหมื่นอันนี้จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆนะคะ แค่สองหมื่นแต่แฟนชาวอังกฤษฉัน ส่งให้ใช้เดือนละแสนและฉัน หาเลี้ยงตัวเอง ใช้เงินหลักฉันไม่ได้อาศัยคุณอะไรก็เป็นประมาณนี้นะคะ คือนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆได้เจอ ได้พบเจอ น้องเจเจนะคะหลังจากนั้นก็คงคิดว่าที่หายไปไม่ได้ติดต่อใครก็ คิดว่า พาแฟนไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังจากที่ ที่เจอศพนะคะเจอร่างของคุณเจเจ ตำรวจก็เลยสืบสวนสืบสวนไปแล้วก็ไปตามจับกลุ่มแฟนหนุ่มชาวลิทัวเนียนะคะได้ที่ เกสต์เฮาส์นะคะเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ซึ่ง หลังจากที่เขาก็ เขา ได้ทำการฆ่าน้องเจเจแล้ว เขาก็ขับรถที่น้องเช่าเนี่ยนะคะไปจอดไว้ที่บขส.แล้วก็นั่งรถไป ไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะกลับไปหาแฟนเก่าชาว ชาวเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งตำรวจมารวบตัวได้ค่ะเกตเฮาส์นะคะ ซึ่งสาเหตุ การ สังหารครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงและเกิดการพลั้งมือนะคะเพราะว่าที่ที่ร่างของน้องตรงหัวเนี่ยยุบก็คงจะทุบตีหรืออะไรประมาณหนึ่งน่าจะเกิดจากการหึงหวงนะคะ เรื่องแบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่ ที่มัน คือประเทศเราน่าจะมีกฎหมายที่ คุ้มครองอะไรคนไทยกับชาวต่างชาติบ้างนะคะว่าเวลามีปัญหากันเนี่ย ชาวต่างชาติจะได้รับโทษน้อยมากนะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะเราไม่ไปก้าวล่วงตรงจุดนั้นแล้วกัน แต่ว่ากรณีกรณีแบบเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ที่เกิด แฟนแฟนต่างชาติมา ทำร้ายหรือมาฆ่าสาวไทยหรือสาวประเภทสองหรือคนไทยก็ตามนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่สมควรในเมื่อคุณทะเลาะกันอะทำไมถึงจะต้อง จะต้อง ถึงกับ ทำให้อีกฝ่ายเสียชีวิตลง ซึ่งทางญาติแล้วก็พ่อแม่ของน้องเจเจเนี่ยก็บอกว่า ไม่ยอมให้อภัยนะคะ ยังไงก็อยากให้ถึงขั้นประหารแต่ป้าแก้วคิดว่า คงไม่อะอย่างมากก็ติดคุกอะนะติดคุกพอทำความดีไม่เท่าไหร่ก็โดน ปล่อยตัวมาอ้อ ในในระหว่างที่จับกุมนะคะคือสอบปากคำอะไรผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเอาแต่ร้องไห้นะเอาแต่ร้องไห้แล้วก็ พร่ำพูดว่าขอโทษแล้วก็ร้องไห้นะคะซึ่ง ซึ่งคนเรานะ เฮ้ยคุณ คุณทำให้คนหนึ่งเสียชีวิตแล้วคุณไปใช้ชีวิตตามปกติไป ไปเที่ยวกับแฟนสาว ไปกินเหล้ากินเบียร์ไป นั่งดื่มกินใช้ชีวิตแบบปกติ เฮ้ยจิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ โหดร้ายมากนะคะ ยังไงก็ขอให้วิญวิญญาณของ น้องเจเจไปสู่สุคติภพนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับ ทางครอบครัวของน้องด้วยนะคะส่วนคนร้ายก็คง ได้ รับโทษไปตามความผิดของเขานะคะคดีนี้ก็คงจะจบไป แต่ป้าแก้วก็อยากจะฝากเตือนในหลายๆคนนะคะ คือเราเราก็ไม่ว่าน้องนะคะการที่น้องมีแฟนกี่คนก็ตามมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ของคนคนนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของเขา เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยก็คุณคบหากันสองคนไง ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้คุณมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเขาบริหารจัดการของเขาได้ ไม่ใช่ว่าแต่ สาวประเภทสองที่มีแฟนหลายคนนะคะคบหากันในเวลาเดียวกันแต่ว่าสาวไทยนะคะ ก็คบหาผู้ชาย สองคนในสองสามคนในเวลาเดียวกันก็มีในเมื่อยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะคุณมีสิทธิ์เลือกเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ ก็มีเส้นบางๆของคำว่า ศีลธรรมนะคะ แต่ยังไงก็อย่างที่ป้าแก้วบอกมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลคือวิจารณ์อะไรมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวทัวร์ลงเอาละค่ะวันนี้ ป้าแก้วก็ขอจบการเล่าข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ในการที่จะคบหาชาวต่างชาติให้ดูดีๆนะคะคนเรา ภายนอกพูดจาดีเป็น friendly มันก็ ไม่แน่นะคะคือข้างในเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้ก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วไปทำงานนะคะเมื่อวานยุ่งมากนะ แล้วก็อากาศก็ร้อนวันนี้ก็คงจะยุ่งๆเหมือนเดิมเพราะว่า วันเสาร์ต้องไปทำ โอ ที นะคะ ทำ โอ ที ห้าชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ รับทราบรับทราบนะคะปลอบใจตัวเองทำงานทำงานคือยังยังยังมีกำลังอยู่นะยังมีกำลังทำงานได้เราต้องทำงานนะคะเดี๋ยวแก่มากกว่านี้เราจะทำงานไม่ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอ เอวังด้วยประการฉะนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ